ให้ให้
ติดอยู่ครับ
อ่าให้ทุกคนวางกล้องแล้วก็เซลฟี่มานะคะพี่ชัมพี่เตรียมหันหน้ามาแล้วนะคะ ดีใจใหญ่เลย โทษนะคะโทษนะคะ
เอามาทางนี้ครับ
ใครใครครับคนไหน ไปดักข้างหน้าไปแบบข้างหน้า ไปดักข้างหน้า
ถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับเอาเลยครับเชิญครับเชิญ
พี่อ้น ขอขอขอถ่ายด้วย
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ขอถ่ายด้วย
โอเคครับ
ขอบคุณมากค่ะ
รถติดแล้วนะครับ
เป็นกลายเป็นคลื่นมนุษย์แล้วค่ะทุกคนบอกเลยค่ะว่าตลาดกินเจของภูเก็ตแตกไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็จะรีบนิดนึงนะคะ อ่า โหยเยี่ยม
โอ้โหมันอารมณ์แบบมันเที่ยว ครับขอบคุณครับ โจ๊กโจ๊กสมุยอยู่ที่ภูเก็ต
โจ๊กสมุยอยู่ที่ภูเก็ต
อ่าเนี่ยบอลมาแล้ว
เนี่ยโจ๊กสมุยอยู่นี่
เอ้า ลงก่อนลงก่อนโอเค
อ่า มาแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะพี่ทีม
โอเคขอบคุณนะครับ
เกเซขอบคุณมาก เฮ้ยห้องรับรองผู้โดยสารครับผมชั้นหนึ่ง
โอเคค่ะ
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งห้องรับรอง
พี่บอลพี่บอลพี่คุยกับพี่บอลคนหนึ่ง พี่บอลพี่บอลจะโทรโทรบอกโทรแจ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว